อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้อยู่ที่หัวลำโพงมาค่ำๆมืดๆมีอะไรนะฮะก็อ่าข้างหลังผมนี่เป็นทริปพิเศษนะครับผมก็ อ่าของทางกฟผ.การรถไฟไทยนะครับผมร่วมมือกันจัดนะฮะไปเที่ยวที่ลำปางนะครับผมก็ อ่าผมจะมาถ่ายขบวนพิเศษนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับผมแน่นอนว่าขบวนนี้ แหมเต็มเร็วมากนะครับผมสี่สิบที่นั่งนี่เต็มเรียบเลย มารู้อีกทีก็คือตอนที่เต็มแล้วนะครับผม ก็เป็นทริปนี้เป็นทริปอ่าสามวันสองคืนนะฮะ ก็ ราคาปกติจะอยู่ที่อ่าหกพันนะครับโปรโมชั่นพิเศษก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็รายละเอียดอื่นๆรอติดตามกับ อ่าทางการรถไฟไทยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายริ้วขบวนนะฮะ อ่าวันนี้จอดที่ชานชาลาที่ห้านะครับ ก็ส่วนทริปนี้นะครับผมกรุงเทพนครลำปางนะครับแยกตู้ เดินทางปกติต่อเชียงใหม่นะครับผม ก็แน่นอนว่าจะยาวกว่าปกตินะครับ ตู้นอนชั้นหนึ่งนะฮะ อ่าทริปนี้นะครับผมก็ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยคือรวมหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะค่าที่พักค่าเดินทางค่ารถทัวร์ค่าไกด์นะครับผมรวมหมดแล้ว
โปรดทราบท่านที่ทางนำเที่ยวบินของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษนำเที่ยว ที่ เก้าสองหก สายเชียงใหม่ตัดชัยสิทธิ์กรุณาเข้าไปรอไว้ในชานชาลาที่สามค่ะ ท่านที่ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวจากเชียงใหม่ตัดชัยสิทธิ์นะคะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่สาม
อ่านี่เป็นชั้นสามของ ขบวนพิเศษที่สิบสามนะครับผม โอ้ เอาบชสสีเขียวมาทำขึ้นสายเหนือโอ้สุดยอดมาก แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่านี่เป็นริ้วขบวนของด่วนพิเศษที่สิบสามในครั้งนี้นะครับ รถหัวจักรเป็นอะตอมนะฮะ อ่าออกแล้วนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษที่สิบสามนะฮะ วันนี้จอดในชานชาลาที่ห้าก็พิเศษนิดนึงนะครับผมก็ ไปกับทริปนะครับผม ของการรถไฟไทยและกฟผ.แม่เมาะนะครับ อ่าพ่วงชั้นสามบชสสีเขียวไปด้วยนะฮะ ก็เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นสองนะครับผมแล้วก็มี ชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็สองตู้ท้ายนะไปตัดตู้ที่นครลำปางนะครับผม กรุงเทพนครลำปางทริปนี้นะครับผมสามวันสองคืนนะฮะ